โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้ก็ติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport นะครับเข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ แอท เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีคลิปแรก สาม คู่จาก สอง ลีกนะครับไปที่เวลาตีหนึ่งตรงครับซาอุดิโปรลีกอัลราเอ็ดทีมบ๊วยที่ตกชั้นแล้วนะครับจะเปิดบ้านเจอกับอัลดิฮัตทีมจ่าฝูงครับอัลราเอ็ดยี่สิบเอ็ดแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้ดามักมา ศูนย์หนึ่ง นะครับโดยหลักก็อูมากอนซาเลสปากหลังแคเมรูนนะครับแล้วก็มี สอง ตัวหลักโมร็อกโกครับมีทางด้านของอายุบคาชิมแล้วก็คาริมเอลเบอร์คาอุยนะครับมีตัวริมเส้นอย่างยุสรีบูซอกตัวแอลจีเรียเจอกับอัลอิติฮัดจอแชมป์นะครับเจ็ดสิบสี่แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มอัลเฟย่ามา สามศูนย์ นะครับโลลองบลองก็มีผู้เล่นแกนหลักอย่างฟาบินโยกองเต้ฮุเซมอัวอา กองหน้าคาริมเบนเซม่านะครับนัดแรกเจอกันอัลดีฮัตเปิดบ้านถล่ม สี่หนึ่ง ก่อนเกมเขามองอัลดีฮัตบุกมาเป็นต่อเยอะเลยนะครับเอาง่ายๆอัลราเอ็ดเนี่ยปล่อยจอยนะครับตกชั้นแล้วเนี่ยแพ้มาสามเกมติดส่วนอัลดีฮัตนี่โอกาสแชมป์สดใสมากครับดูแล้วไม่น่าพลาดครับประตูแรกมาไวน่าจะไหลคุณภาพเหนือกว่าเยอะนะครับอัลดีฮัตจะบุกมายิงขาดถึงสองประตูแน่และอาจจะมากกว่านั้นนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถมหนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ขยับไปที่เวลาเที่ยงคืนครับไปดูลาลิก้าสเปนนะครับราโยบาเยกาโนจะเปิดบ้านเจอกับเรอัลเบติสอันดับหกราโยสี่สิบเจ็ดแต้มเกมล่าสุดนี่ฟอร์มดีนะครับบุกชนะลาสปามัสมา หนึ่งศูนย์ ครับตัวหลักๆก็ฟริยองเลอเชิญนะครับคุมเกมรับตรงกลางอูไนโลเปสนารุมีคอเก้เดอฟลูตอสอาบาโรกาเซียอีซี่ปาลาซอนนะครับเจอกับเบติสห้าสิบแปดแต้มเกมล่าสุดถือว่าสะดุดนะครับทำได้แค่เปิดบ้านเสมอโอซาซูน่ามา หนึ่งหนึ่ง ครับทีนี้มาริโอเปเยกินี่ก็น่าจะกลับมาใช้อิสโก้กับอันโตนี่กลับมาเป็นตัวจริงนะครับนัดที่แล้วก็ได้พักคือเป็นตัวสำรองนะครับเนื่องจากว่าเล่นเนี่ยติดกันมาหลายถ้วยครับที่เหลือมีวิลเลียมคาร์บันโยโจมิโรเซลโซนะครับคูโชเอร์นันเดสยืนกองหน้านัดแรกเสมอ หนึ่งหนึ่ง ที่บ้านเบติสนะครับตามหน้าเสือเขามองเบติสบุกมาเป็นต่อทีเนี้ยเบติสเนี่ยสถานการณ์ลุ้นแชมเปี้ยนลีกนะครับสี่นัดหลังสุดในลีกชนะสามเสมอหนึ่งส่วนราโยเนี่ยยังลุ้นยูโรป้าแล้วชนะมาสองเกมติดพี่เจตมองว่าไม่ง่ายนะครับกับการที่เบติสจะบุกมาชนะราโยถึงถิ่นครับเกมแบบนี้ซื้อสองมุมวัดใจราโยบาเยกาโนในบ้านไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ ปิดท้ายที่เวลาตีสองครึ่งนะครับไปดูเกตาเฟ่จะเปิดบ้านเจอแอตเลติกบินเบาอันดับสี่ครับเกตาเฟ่สามสิบเก้าแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้บาเลนเซียมาเละศูนย์ต่อสามนะครับคืนวันนี้ข่าวดีคือได้มาโรอารัมบารีพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมนะครับที่เหลือโคบาดาคอสตาแนวรุกอัลบาโรโรดิเกสหลุยมีย่ากองหน้าบอค่ามายอราวนะครับเจอกับบินเบา หกสิบสี่ แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะอาราเบสมา หนึ่งศูนย์ นะครับน่าจะยังไม่มีคู่พี่น้องนิโก้กับอินยากี้วิลเลียมแต่ว่าข่าวดีคืออเล็กซ์เบเรนเกพ้นแบนกลับมาช่วยทีมนะครับแถมออยฮันซันเซตนัดที่แล้วก็ลงสำรองได้แล้วครับข้างหน้าก็มีกอก้ากูรูเซต้าไม่ก็ซานาดี้เป็นตัวเลือกนะครับนัดแรกเสมอหนึ่งที่บ้านบินเบาตามหน้าเสือสูสีครับเขาอาจจะมองบินเบาบุกมาเหลื่อมนิดๆคือเกตาเฟ่เนี่ยปัญหาคือเป็นทีมกลางตารางไม่มีแรงจูงใจอะไรแล้วนะครับแล้วแถมฟอร์มเนี่ยแพ้มาห้าเกมติดพี่เจนมองว่าบินเบาต้องเน้นเลยนะครับสำหรับสถานการณ์เพราะว่าตกรอบในยูโรปาลีกมาก็กลับมาเน้นในลีกในการจบไปแชมเปี้ยนลีกครับดูแล้วบินเบาพี่เจนมองว่าแย่สุดคือเสมอครับแต่ว่าลุ้นถึงบุกชนะเก็บสามแต้มนะครับสรุปสามคู่ชอบไปที่อัลอิติฮัดราโยบายากาโนและแอตเลติกบินเบาครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย